สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันใน EP ที่503นะครับมีพระสวยๆ25รายการมานำเสนอนะครับ23รายการแรกก็องค์ละ200บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางกับรายการพิเศษนะครับ2รายการ24กับ25เดี๋ยวเรามาฟังกันท้ายคลิปนะครับก่อนรับฟังรับชมคลิปกันนี่นะครับ แอดไลน์เบอร์โทรเข้าไปปึ้งนะครับนี่ไลน์ชื่อหมูนะครับ0939652361เบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวเป็นเบอร์เดียวกันเลยนะครับ ส่งไม่ตรงปกส่งผิดจากที่ไลฟ์แตกหักชำรุดสูญหายผมรับผิดชอบให้หมดนะครับ เริ่มรายการที่1ของ EP ที่503เลยนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับเหมือนเดิมนะครับนี่ มีกระเทาะบนนะครับนี่ พระบางอย่างผมเคยได้ไลฟ์ไปแล้วนะครับแล้วก็ บางทีจำ EP ไม่ได้ก็เลยเอามาไลฟ์ใหม่ก็มีนะครับเผื่อท่านใดจำได้นะ รายการที่1ได้มาใหม่ก็มีนะครับ รายการที่2ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ อันนี้มีค่ากุกนะครับเนื้อหาเก่าๆจัดๆบางๆเลยนะครับนี่ รายการที่2นะครับ รายการที่3ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาเก่าๆจัดๆเหมือนเดิมครับ เนื้อปึกเลยนะครับในรายการที่3นะครับ รายการที่4ก็ยังเป็นพระสมเด็จอยู่นะครับนี่ อยู่ในเลี่ยมพลาสติกเก่าเป็นพระสมเด็จเนื้อดินนะครับอันนี้เป็นเนื้อดินนะ พิมพ์ทรงสวยงามนะครับการเลี่ยมนี่วินเทจเลยนะครับเลี่ยมเก่านะครับนี่ เป็นพระสมเด็จเนื้อดินนะครับตรงนี้เป็นรอยพลาสติกนะครับพระไม่มีรอยชำรุดอะไรนะครับ การที่4รายการที่5เป็นพระสมเด็จนะครับอยู่ในเลี่ยมพลาสติกเก่า พระเป็นสไตล์คล้ายๆเนื้อ ว่านหรือเนื้ออะไรสักอย่างนะครับ คล้ายๆเนื้อว่านนะครับ พระนี้นะครับนี่แต่เลี่ยมเก่ามากนะครับ เลี่ยมนี้อายุนานมากเลยนะครับ รายการที่5รายการที่6เป็นพระธรรมปรางนะครับเนื้อดินนะครับ เนื้อหาสีสันจัดปึกปักเลยนะครับกุไม่รู้นะครับนี่ ไม่ทราบจริงๆนะครับเพราะไม่ได้ไปขุดไปเองนะครับนี่รายการที่6รายการที่7เป็นพระร่วงนั่งเนื้อชินนะครับ เป็นรายการที่7นะครับ รายการที่8รายการที่8เป็นเหรียญหล่อนะครับหล่อโลหะทองเหลืองนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญหล่อ ยันนี่หล่อมาในตัวเลยนะครับ ผมดูว่าอย่างนั้นนะครับ เป็นหลังยันจมนะครับ เป็นพระเจ้าห้าพระองค์ไม่ทราบที่นะครับนี่เป็นรายการที่8นะครับ เหรียญหล่อทองเหลืองนะครับรายการที่9พระเนื้อผงนะครับ เป็นเนื้อผงสบู่เลือดนะครับองค์ค่อนข้างใหญ่นะครับด้านหลังเหมือนมีเขียนแต่ผมอ่านไม่ออกนะครับ <coughs> ทานโทษนะครับ เนื้อหาเก่านะครับความกว้างอยู่ที่ประมาณนิ้วกว่าเลยนะครับนี่ส่วนสูงอยู่ที่ประมาณ เกือบ2 นิ้วนะครับนิ้วกว่าๆนะครับค่อนข้างองค์ใหญ่นะครับ แต่เนื้อหาดีนะครับสบู่เลือดนะครับเนื้อผงสบู่เลือดนะครับรายการที่9นะครับ รายการที่10เป็นพระนางกำแพงนะครับ เนื้อดินนะครับอยู่ในกรอบสแตนเลสนะครับเนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับ สภาพผ่านการใช้นะครับรายการที่10รายการที่11เป็นพระเนื้อชินนะครับ ออกเป็นชินตะกั่วนะครับ มีลงทองบางๆไม่ทราบที่นะครับค่อนข้างองค์ใหญ่นะครับไม่ใช่องค์เล็กนะครับส่วนสูงนะครับอยู่ที่ประมาณ2 นิ้วเลยนะครับหน้าตักอยู่ที่ประมาณ1 นิ้วนะครับ ก็ไม่ทราบที่เหมือนกันนะครับนี่ หลังลายผ้านะครับเป็นรายการที่11รายการที่12เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับเป็นเหรียญปั๊มเตารีดนะครับ เป็นเนื้อโลหะทองเหลืองนะครับ เขียนว่าหลวงปู่ทวดผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับ สภาพสวยนะครับ ศิลปะดีนะครับนี่ ยังไม่ได้ใช้มาเท่าไหร่นะครับ สภาพดีนะครับรายการที่12ข้างๆนี่ ต่อโค้ดนะครับนี่ มองชัดไหมครับนี่ต่อโค้ดนะครับด้านข้างนี้นะครับนี่ ศิลปะสวยงามนะครับ นี่นะครับ มีต่อโค้ดข้างๆนะครับเป็นรายการที่12นะครับ รายการที่12นะครับ รายการที่13เป็นผ้าเนื้อดินนะครับ นั่งอยู่บนขาโต๊ะ เป็นพระเนื้อดินสามเหลี่ยมองค์ค่อนข้างโตนะครับ ความกว้างอยู่ที่ของผ้าเลยนะครับอยู่ที่ประมาณนิ้วกว่าๆนะครับส่วนสูงอยู่ที่ นิ้วกว่าๆเหมือนกันนะครับ องค์ค่อนข้างโตแต่ผมไม่ทราบกุนะครับเป็นรายการที่13นะครับ รายการที่14เป็นเต่าหล่อโลหะทองเหลืองนะครับมียันนะครับ ตะไบหลังนะครับตะไบใต้ท้องนะครับ เนื้อหาเก่านะครับเป็นรายการที่14นะครับเต่านะครับเต่าโลหะนะครับ รายการที่15เป็น ผมดูว่าเป็นนางเนื้อชินนะครับ แต่เป็นนางที่ไหนอะไรยังไงไม่รู้นะครับหลังลายผ้าเลี่ยมพลาสติกเก่านะครับเป็นรายการที่15นะครับ รายการที่16เป็นเหรียญนะครับสภาพผ่านการใช้นะครับเป็นเหรียญสมเด็จโตอัปปาก้านะครับ ใช้จนบางเลยนะครับค่อนข้างบางนะครับ ด้านหลังเป็นพระพุทธนะครับ สภาพผ่านการใช้ค่อนข้างเยอะนะครับเป็นรายการที่16นะครับ สมเด็จโตเนื้ออัปปาก้านะครับ รายการที่17เป็นพระ งบน้ำอ้อยนะครับเนื้อดินนะครับหลวงปู่ยิ้มวัดเจ้าเจ็ดนะครับหลังกาบหมากนะครับเป็นรายการที่17นะครับ เป็นรายการที่17นะครับ รายการที่18เป็นผ้าเนื้อดินนะครับ ลงรักนะครับ ด้านหน้านะครับลงรักบางๆนะครับ แต่ผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับไม่ทราบนะครับเป็นปกเนื้อดินนะครับรายการที่18รายการที่19เป็นพระขุนแผนนะครับ ขี่กุมารนะครับกุมารอยู่ด้านล่างนะครับด้านหลังเป็นยัน5นะครับอ่านไม่ออกนะครับแต่พอจะเดาได้ว่า อาจจะเป็นยันตัวนี้อาจจะเป็นหลวงขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับ ข้างหลังยัน5นะครับเขามีเขียนนะครับแต่ผมอ่านไม่ออก ค่อนข้างเบลอร์นะครับนี่นะครับ เป็นรายการที่19นะครับ รายการที่20เป็นนั่งกอดกันแบบนี้ผมเรียกไม่ถูกนะครับเขามีชื่อเรียกนะแต่ผมลืมนะครับเป็นผ้าเนื้อผงนะครับเป็นรายการที่20นะครับนี่ การที่20รายการที่21ก็เป็นพระขุนแผนนะครับ เนื้อเขียวๆแบบนี้เคยได้มาบ่อยนะครับเขาบอกเป็นหลวงพ่อทาบวัดกระบกขึ้นพึ่งนะครับ เป็นรายการที่21นะครับการที่21รายการที่22เป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญ มหาวชิราวุธสยามมินนะครับ ด้านหลังเป็นช้างนะครับ2460อันนี้เป็นเหรียญร6นะครับ วชิราวุธนี่เป็นเหรียญร6นะครับ เป็นเหรียญร6นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญ1บาทร6นะครับ นี่นะครับเหรียญค่อนข้างใหญ่นะครับอันนี้เหรียญใหญ่กว่าปกตินะ ไม่ใหญ่จังนะครับนี่ประมาณนิ้วครึ่งเลยนะครับความกว้างนะครับ ของเหรียญนะครับเป็นรายการที่22นะครับวชิราวุธร6นะครับ สยามมินนี่เป็นร6นะครับ รายการที่23เป็นภาพพิมพ์ทรงเหมือนกิ่งกองตะเคียนนะครับนี่ เนื้อหาดำๆเก่าๆเลยนะครับ เขย่าไม่ค่อยได้ยินเสียงกิ่งนะครับไม่รู้กิ่งขัดหรือเปล่านะครับนี่รายการที่23ครบ23รายการนี้องค์ละ200บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับ ส่วนนี้เป็นรายการพิเศษนะครับรายการที่24นะครับ เป็นผู้หญิงกับผู้ชายอย่างนี้นะครับแหว่งแกะจากกระดูกสัตว์นะครับผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับแต่เก่านะครับเป็นรายการพิเศษนะครับความกว้างนะครับอยู่ที่ประมาณ2นิ้วเลยนะครับ ขาดนิดหน่อยนะครับมีการแหว่งข้างแหว่งบนนะครับ ตามสภาพเลยนะครับอันนี้ผมเอารายการนี้เป็นรายการพิเศษเอาที่300บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ เรียกอะไรนี้ผมเรียกไม่ถูกนะครับเป็นรายการที่24นะครับ ส่วนรายการที่25ก็เป็นรายการพิเศษเอาที่300บาทเหมือนกันนะครับเป็นพระหล่อโลหะทองเหลือง3ขานะครับ เนื้อหาค่อนข้างเก่านะครับ เป็นหล่อโลหะทองเหลืองนะครับ หน้าตักอยู่ที่2เซนนะครับนี่ ส่วนสูงอยู่ที่2นิ้วเศษๆนะครับขนาดกำลังห้อยคอนะครับเก่านะครับพระไม่มีอายุนะครับ เนื้อหาเขียวเลยนะครับสามขาศิลปะสวยนะครับเป็นรายการที่25นี่ผมก็เอาที่300บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับครบ25รายการช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับขอบคุณครับ